สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพาน้องอิวเรียนภาษาจีนกันนะครับดูการแต่งตัวในการเรียน
เริ่มอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้แม่แอมนะครับเป็นครูผู้สอนนะครับนะ อันนี้เรียนภาษาจีนกันนะครับกำลังเรียนภาษาจีนกันนะ ดูนะครับดูหน้าดูหน้า อันนี้แม่แอมนะครับแม่แอมก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วครับถึงกับต้องดมยาดม เรียนออนไลน์กันนะครับนะ
ไม่ได้เรียนออนไลน์ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์
อ๋อก็วันเสาร์ที่
ครูเขาไม่ให้เรียน
ทำการบ้านใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อทำการบ้านใช่ไหมคะ
ยากมากเลย
ยากมากเลย
อย่างกับขี้บูดเลย
ดูหน้าแม่แอมนะครับนะ ว้าย
ทำไมไม่อ่านล่ะลูก
เขากำลังทำอยู่หนูร้อนแล้วเนี่ย
เออ เออนะครับนะบรรยากาศนะทำการบ้านกันนะ เออ
โอ้ยลบสองอันเลย
เนี่ยนะครับฟังก็ต้องเปิด YouTube นะครับ อ่านว่าอะไรบ้างอะลูก
โอ้ยากอะอ่านไม่ได้เลย
ยากมากเลย
เออเป็นขี้เดียวกิน ขี้บูดเลย
เอาเป็นอะไรอยู่
อีกแล้วโอ้ย
ดูชุดนะ โอ้ยเนาะดูชุด
เขียนตรงๆสิลูก
มีมุ้งข้างหลังด้วย
อันนี้เจ้าหญิงเหรอ
เจ้าหญิงเอลซ่า
มีสะดือด้วย
เขียนตรงๆลูก
นะนี่นะครับนะเออเนี่ยนะแล้วจะมองเห็นไหมล่ะนะ
เขียนเร็วๆ
ฮะ เห็น โอ้ยเนาะขนาดเรียนนะเนี่ยดูนะ นะนี่ก็คือแม่แอมนะแม่แอมเป็นคน
อีกแล้ว
เปิดคลิปให้ดูนะครับนะ ดู <coughs> นะเนี่ยนะครับนะ ก็กำลังเรียนออนไลน์กันนะ ดูคลิปนะครับนะ ดู
อ่านออกไหมคะทุกคนดู
อ่านออกไหมคะแล้วฮันนี่อ่านออกไหม
ไม่เลย
เอา แล้วเรียนยังไงล่ะ
ไม่ได้ต้องเรียนออนไลน์แบบเหมือนให้ครูมองเห็นเลยอันนี้ครูอัดวิดีโอมาให้ดู
อ๋อ อ๋อ นะครับนะเนี่ยก็เรียนนะก็ทำการบ้านหลังจากทุกคนอาการเริ่มดีขึ้นนะครับนะ ใส่แว่นอีกแล้ว
โอ้แม่
ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยเรียนไม่ได้ใช่ไหมลูก
มันจะไม่สวย
อ๋อมันจะไม่สวย
เนี่ยมุ้งเนี่ย
อ๋อมีมุ้งด้วยโอ้ยเนาะ
แขวนด้วย
แหวนด้วย
กดด้วยโอ้ย
มงกุฎด้วยโอ้ย
เอาเร็วลูก
เยอะแยะมากว่ะ
ให้นักเรียนทำการบ้านกันนะบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย